ขั้นตอนปรับตั้งความตึงสายพานของชุดเก็บฟางสำหรับเครื่องอัดฟาง เอช บี หนึ่งสามหก เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน โปรดศึกษาและปฏิบัติตามคู่มือการบำรุงรักษา การใช้งานคำนึงถึงคำเตือน ข้อควรระวัง ความปลอดภัยต่างๆทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหาย หรือได้รับบาดเจ็บจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง ขั้นตอนการปรับตั้งความตึงสายพานของชุดเก็บฟางสามารถทำได้โดย เปิดฝาครอบ ตรวจเช็คสภาพของสายพาน หากพบว่าสายพานชำรุดเสียหาย ให้ทำการเปลี่ยนใหม่ก่อนทำการปรับตั้ง ตรวจเช็คความตึงของสายพาน และทำการวัดค่าความยาวที่สปริงปรับตั้งสายพาน หากไม่ได้ตามค่ามาตรฐานที่กำหนด ให้ทำการปรับตั้งที่สปริงปรับตั้ง ทำการคลายน็อตล็อก หลังจากนั้นให้ทำการขันน็อตปรับตั้งให้ได้ตามค่ามาตรฐานที่กำหนด และขันน็อตล็อกกลับให้แน่น ข้อสำคัญ ถ้าชุดเก็บฟาง เก็บฟางเข้ามามากเกินไป หรือทำงานหนักเกินไป สายพานของชุดเก็บฟางจะลื่น หากฝืนใช้งานต่อไป อาจจะทำให้สายพานชำรุดหรือไหม้ได้ ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อสู่บริการลูกค้าสัมพันธ์ โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด